โอเค สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Minecraft ภาค หนึ่งจุดห้าจุดสอง นะครับ เอ่อ มันก็อาจจะช้านิดนึงนะครับ โอเค แล้วทำไมมันไม่มีเสียงวะ อ๋อ โอเคครับ นี่เป็นหมดที่ผม เอ่อ โหลดมานะครับ กด G กด G แล้วสามารถ ดูวิธีครับของได้ เออ เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ใต้ description description นะครับ และผมจะใส่ลิงก์ดาวน์โหลด เออ ไอ้หมดเนี้ยที่ผมใช้อยู่เนี่ย ไว้ใต้ description นะครับ description นะครับ และผมจะใส่ลิงก์ เท็กเจอร์แพ็ค ไว้ให้ด้วย อืม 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 ตัดไม้ครับ ตัดไม้ เอ่อ นี่ครับ เอ่อ สร้างบ้านในถ้ำ นี่ครับ เอ้ย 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 ทำผิดแล้ว ทำผิดแล้ว อ่า นะครับ ปึ๊ก อ่า กล่องคราฟ หรือ crafting table นะครับ อ่ะ ปุ๊บ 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 อ่ะ ไม่พอ แล้วก็ต้องมาอย่างนี้อีกนะครับ โอเคครับผม ปุ๊บ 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 อ่า ตีไป ปุ๊บ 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 ลงไป อ่ะ ลงสุดแค่นี้ก็พอนะครับ อ่า เดี๋ยวคลิปนี้เอาแค่ประมาณสิบนา ประมาณสิบ สิบนาทีถึงสิบห้านาทีก็พอนะครับ ทำไมผมถึงเอาแค่ สิบถึงสิบ ห้านาที เพราะว่าเอ่อเวลาอัปโหลดคลิปเนี่ยมันจะช้าครับ แล้วผมก็ต้องปิดคอมด้วย เออถ้าเปิดทิ้งไว้ทั้งคืนเนี่ยมันก็ไม่น่าจะดีนะ ผมก็เลยเอาแค่ ประมาณนั้นแหละ สิบถึงสิบห้านาทีอู้ เจอเหล็กเลยครับพูดมากเกิน โอเคครับ อุ้ย โอ้ยเกิน ทุบเกินนะครับ นี่ครับ ไปสองช่องช่อง ปุ๊บ ปุ๊บอ่ะ ปุ๊บ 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 ขุดไปนะขุดไปขุดไป อ่าไอรอนอีกแล้วครับ โอ้พังพอดี เออนี่นะไม้ผมมันน้อยเกินไปนะครับ ผมก็เลยต้องทำบ้านอย่างนี้ นี่นะครับเป็นทางเข้า โอเคสวยแล้ว สวยหรือสวยครับได้ยินให้ถูกนะครับสวยครับไม่ใช่สวยครับ อ้าว โอเค ปึ๊ก ปึ๊ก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  นี่ โอเค ผมก็ขอทำ นี่ครับ ทำเรียบร้อยครับ ปึ๊กปึ๊ก ไอรอนนะครับผม ขุดไอรอนมา ปุ๊บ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  ขุดให้ลึกเข้าไปอีก อ่า ขุดไปขุดไปนะครับ อ่ะได้แล้ว โอเคครับ ผมจะใส่อันนี้เอาไว้แล้วกัน เผาไปให้มันเผาไป ปุ๊บอืม ปึ๊บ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 อ่ะได้แล้วครับ นี่ เรียบร้อยอ่ะ อืมมันไม่พอ โอเค นี่ นะครับ ปั๊บ โอเคครับ ได้แล้ว เราก็มาทำอีกอย่างหนึ่งกัน โอ้ดับและอะไรวะ นี่ครับเป็นกล่อง อ่า นี่คือหน้าตาบ้าน โอ้แอปเปิล ไอ้นี่ก็สำคัญนะไอ้ setting เนี่ยไอ้ต้นอ่อนเนี่ย สำคัญยังไงดูครับอ่ะ จะสามารถใช้เผา อันนี้ได้นะครับ อ้าว setting สองอันสามารถเผาของได้หนึ่งหนึ่งชิ้นหรือหนึ่งอย่างนะครับ มันก็สำคัญไปอีกอย่างในแบบของมันนะครับ อืม ผมจะทำอุปกรณ์นะครับ นี่ครับ ขวาน นี่ครับที่ขุด อ่า และอีกอย่างหนึ่ง คือดาบครับ อ่า นี่ครับสำเสร็จเรียบร้อย อ๋อ เอาสีอันนี้มา มาเผาแล้วกัน เสียงบ้าอะไรวะ เยสหมูเราจะได้มีอาหารกินแล้ว นี่ข้าวหมู อ้าว นี่ครับได้มาแค่นี้เอง สี่ อ่า มีไก่ด้วยครับ จะได้กินหมูย่างและไก่ย่างกันแล้ว นี่ครับไก่เนี้ย เอ่อ หน้าตาไก่นะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ น้องหมู น้องหมูน้อย หมูน้อย หมูน้อย วิธีตัดต้นไม้ที่ง่าย ขึ้นไปด้านบนแล้วก็ตัดลงมาเลยนะครับ อ้าว ทำไมใบมันติดพื้นเนี่ย ไก่ครับ ไก่ ไก่ ไก่ครับ ไก่ อ่า เราก็กลับบ้าน อู้ ไปอบที่บ้านดีกว่า หมู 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 อู้ ไปอบที่บ้าน ไปอบหน้าบ้านนะครับ ไปอบหน้าบ้านเลย ชูกาเค ชูกาเค ไม่ใช่ซุปเปอร์แมนนะครับ ชูกาเค ตีตีติ้งตอง อ่ะ อ่ะ ดูเวลาก่อน อ่า สิบเอ็ดนาทีครับ โอเคครับ ผมขอตัดคลิป เพียงเท่านี้นะครับ แล้วติดตามชมคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ